ซูลูซัมบาลู
โอ
เฮ้ย
ซู
้
มาชิกา
ยง่วงเบื่อเบื่อมันไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะกองไฟนี่เธอร้องเพลงมาเป็น48ชั่วโมงแล้วนะปางแกไม่เบื่อมั้งเหรอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ซูลูซัมบาลู
เออ
ซูลูมาชิกา
มันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันคือการร้องเพลงรอบกองไฟในห้างอ่ะฉันว่าบรรยากาศมันไม่ได้วะฉันไม่อินแล้วอ่ะเบื่อ
อ้าว
อุ้ย
ทำไงอ่ะ
พี่กิตเขาไม่อินอ่ะทำไงอ่ะ
งั้นเราต้องเอาเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่อิน
เออใช่เราต้องเอา
เออ คือเอาตรงนะตอนแรกฉันก็ตื่นเต้นนะฉันคิดถึงบรรยากาศตอนที่เราไปแคมปิ้งกลางป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
แต่ที่นี่คือแบบมีแค่ไอตัวจุดไฟตรงนี้แล้วก็ร้องเพลงกันวนไปวนมาแกไม่เบื่อกันบ้างเหรอ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่มีป่าเราก็สร้างป่าขึ้นมาเลยเด
กิดความคิดดีมาก
เออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นต้นไม้ตรง
ฮะ
อะไร
นี้ด้วยไหนลองดูดิแป๊บนึงนะถ้าสมมติว่าเราวางต้นไม้ไว้ตรงนี้อ้าวล้มอีกต่างหาก
อ่า
วางดีๆสิ
นะ
อ่าอ่า
อ่ะฉันวางแล้วแล้วก็เลือกใช้เครื่องมือเอาอีกแล้วนะพวกพระเจ้า
ไม่ดีเหรอ
ดี แป๊บนึงนะฉันขอหาเครื่องมือแป๊บนึง
เอาใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้
เฮ้ย เออมันต้องต้นไม้ใหญ่ๆแบบเนี้ยแหละมันถึงจะคล้ายๆป่าโอ้โห้
โอ
ใหญ่อีกได้ไหม
ได้สิ
โห
ว้าวมันต้องแบบนี้แหละมันถึงจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
คือ
เอ้าหายไปไหน
ฉันว่านี่หนูว่าไว้ตรงประมาณตรงเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
พี่แจงวางให้หน่อย
อันอีกแล้วนะ อ่ะอย่างนี้เหรอ
มันวางยากอ่ะ ไม่แบบให้มันอยู่แบบรอบนอกรอบนอกหน่อยนึงอ่ะเพราะว่ามันต้องเว้นที่ไว้หน่อยดิเพราะว่าเราจะทำแคมป์กันไม่ใช่ไง
อ่า
เอองั้นเราทำแคมป์ก็ได้ ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ดิโอ้โหเหมือนป่าเลยถ้าทำเยอะๆอะเนาะ
แต่บังเรือนกระจกไว้นิดนึงอ่ะเพราะว่าไม่อยากเห็นเรือนกระจกมันจะไม่เหมือนป่าเอานะ
ได้ได้ได้เราบังเลยกระจกแล้วเราทำรอบนอกของเราให้กลายเป็นป่าให้หมดเลยแล้วก็
โอเค
ถ้าเกิดว่าแคมป์ธรรมดาฉันว่ามันธรรมดาไปอ่ะเราทำเป็นรถบ้านกันด้วยดีมะ
เอา
โอ้มีรถบ้านในป่าด้วยเหรอท่องเที่ยวแคมปิ้ง
อุ้ย ปัง
ฮะ ไป
ไม้หายไปแล้ว
เอ้า
ไปไหนอ่ะ ไม่เป็นไรใช้ต้นนี้แทนก็ได้เพราะว่าต้นเนี้ยเราเอากระถางมาลงดินไปอ่ะมันก็เหมือนต้นไม้มากกว่านะ
ฉันกดผิด สร้างต้นไม้ให้แล้วกันฉันจะพยายามสร้างต้นไม้ล้อมรอบแล้วกันนะ คือจริงๆป่าต้นไม้มันมีหลายประเภทแต่ด้วยความที่เราอยู่ในอีเกียแล้วมันค่อนข้างจำกัดอะเนาะเราก็ไม่สามารถหาต้นไม้ชนิดอื่นๆได้
อ่า
เพราะฉะนั้นอดทนมองต้นไม้ต้นนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ทนมองต้นไม้ด้วยนะ
มันถ้ามัน คิดว่าถ้าเกิดว่าวางแบบเยอะๆอ่ะแล้วก็ให้มันดูรกๆมันก็เหมือนป่าได้นะพี่แจง
ใช่ๆเอารกๆเลยนะ
เออ
อือหือ
ให้มันดูแบบ หมุนมันมั่งก็ดีอ่ะเออบางทีหมุนมันบ้างเนี่ยก็กิ่งก้านมันไปทางเดียวกันหมดเลยอ่ะเนาะพี่กิตเนาะ
เขาเรียกว่า one petal
ทำ ทำไหม
แล้ววางไงอ่ะ
เนี่ยหมุนแล้วอะ
อ่า
อืมงั้นเดี๋ยวฉันดูก่อนนะถ้าเกิดว่าเราจะทำให้รถบ้านของเรามันเด่นขึ้นมาเนี่ย
นี่เหรอ
หนูคิดว่าเราควรที่จะวางแท่นขึ้นมาไหม
สูงสูงอ่ะขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นล้อ
เออ
แท่นรถบ้านเลยเหรอ
อะไรเงี้ย
ฮะ
ทำเป็นแท่นรถบ้านเหรอ
ใช่เป็นแท่นวางรถบ้านอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออลองดูดิลองดูดิ
แท่นนี้ไหม
ไหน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 
เออ เราจะหมุนมันใช่ไหมเพราะเราจะเอาแบบแนวเฉียงใช่ปะ
อ่า
น่ะเป็นแท่นแบบเนี้ยแล้วเรา
อู้
ก็ขยายมัน
ขยายไป
แล้วก็ต่อกันประมาณ3อันอะไรประมาณเนี้ยพี่กิดว่าไง3-4อัน
เฮ้ยได้ได้ได้สามสี่อันได้ก๊อปปี้มา วาง
โอ้เป็นป่าจริงๆด้วย
เรียบร้อย ฮึบ นี่เรามาช่วยกันเรามาช่วยกัน
เออดูรกดีอะชอบ
มามามา พวกเราจะมาช่วยกัน ทำบ้านสุขสันต์รถบ้านนั้นเป็นสิ่งสวยงาม มา
โอ้
มามา
แล้วต่ออย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออ
เอายาวขนาดไหน
แล้วตอนนี้ฉันขอเวลาทำป่าแป๊บนึงนะฉันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะอะเพราะว่ามันหลายต้นน่ะ
ได้เลย
ดูรกๆยังอะ
อืม
อืมดูใช้ได้นะเนี่ยโอ้โห สวยสวยสวย
เอา ปาต้องเพิ่มมา
ไปถึงฉัน
ปา
อ้าวพี่กิต
ต้องเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะ
อย่าปล่อยมุกฉันเบลอร์ขอบคุณนะ
พี่กิตทำน่ะ
ทำอะไร
พี่กิต วางไปที่เดิมเลยนะ
พี่ก็นึกว่ามันมีเพิ่มอีกอันหนึ่งมันเห็นมันแหว่ง
ถ้าพี่กิตจะก๊อปปี้ของพี่กิตก็แค่กดตัว V เอง
ใช่แต่ตะกี้พี่นึกว่ามันเหลืออีกอันหนึ่งไง
อ๋อ
โอเค
แล้วเราก็ต้องทำเป็น พี่แจงว่าเราควรจะทำเป็นรถบ้านจากอะไรเดี๋ยวฉันคิดไม่ออกเลยแฮะ
อืมันมีเกวียนไหมอะแถวเนี้ย
ไม่มีหรอก
<laughs> ไม่เกวียนเหรอ
จะบ้าหรือไง
เตียงอะ
เตียงก็น่าจะมีอยู่นะนี่นี่ฉันว่าใช้อันนี้เป็นหน้ารถดีกว่า
มันก็เตียงใส่ไว้ในบ้านไง
ฮึบ นี่หน้ารถของเราใช่ปะ
โห สุดยอดเหมือน หน้ารถ
ฉันว่านะต้นไม้ทำฝั่งเดียวดีไหมแล้วเราก็มองมาทางนี้อย่างเงี้ยเราจะ
เอ
พอนะ
ได้หาทางออกได้
อ
ดีดีดีเดี๋ยวเราค่อยล้อมรั้วก็ได้พอเรามีอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บโห
เออ
อืม
หนูคิดว่านะเราใช้กระจกอันเนี้ย ในการทำเป็น หน้ารถเหมือนเลยเชื่อหนู
ไหน เฮ้ย
อุ้ย
แล้ว ว้าว
สวยนะเนี่ยทำเป็นเล่น
เอาหาอะไรพวงมาลัยมาทำอะไรเอาอะไรมาทำพวงมาลัยดี
อืมพี่กิตหาเลย
โอเค
เฮ้ยนี่หน้ารถเหรอเนี่ย
ใช่ฮะ เหมือนไหม
เออสวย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 เหมือนอยู่
อันนี้ดูเป็นเหมือน ตัวรถได้ไหมอะ
นี่รถยี่ห้อฉลาม
ได้เลยพี่
ให้โคตรเท่
เนี่ย
ฉันว่านั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยหาไฟแป๊บนึงฉันมีไอเดียที่จะทำไฟหน้ารถแล้วฉันคิดว่าไฟหน้ารถมันควรจะต้องเป็นดวงกลม
สีอะไรสีแดงปะ
ๆสีเหลืองก็ได้พี่กิต ไฟสีแดงมันดูน่ากลัวนะ
อ๋อ อ๋อนั่นไฟท้าย
เออขอไฟหน้าแจงทำไฟหน้าให้
อ๋อ
เฮ้ยพี่มีคนขับมาให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนพี่กิต
ชื่อนกที่แสนเจ็บปวด
ฮะ
เพนกวิน
โอ้ my god เขาใช้มุก แบบสุดล้ำ เออ
อุ๊ย
อุ้ยมันมืดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรามีรถแล้วเรามีรถเรามีไฟหน้าแล้ว
อุ้ย เราจะหาที่แอบได้เหรอ แอบเราได้ยัง
เออนั่นน่ะดี
แอบได้ยัง
น่าจะยังไม่ได้นะพี่
เฮ้ยใครผิวปากใครผิวปาก
เฮ้ย
หนูกดผิดครับหนูกดผิดหนูขอโทษ
เดี๋ยวมันมา
งานเข้าแล้วไอ้ปังไอ้ปังผิวปากค่ะทุกคน ถ้ามีอีเกียมาแถวนี้ความผิดของไอ้ปังเลยค่ะเฮ้ย
เฮ้ยคืนบอกซะแล้ว
โอ้ ย น่ากลัว
ตอนนี้มันวันแห่งหมอกค่ะคือจะบอกว่าตอนแรกอะดูสดใสอยู่นะเหมือนป่าที่แบบว่าสดใสแต่ตอนเนี้ยพอหมอกลงเท่านั้นแหละโคตรน่ากลัวเลย
ใช่เออรีบทำดีกว่านะถ้ามันมีอะไรแปลกๆโผล่มาเนี่ยหนูว่ามันแย่อะ
เออ อุ้ยกลัวมีอะไรแปลกๆโผล่มา
เออนั่นน่ะดิ ปาช่วยกันสร้างดูเหมือนว่ารถตอนนี้เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรแปลกๆโผล่มาคืนบอกจริงด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว
มีทั้งตะไมทั้งเอเกียมาไงเนี่ย
ผมไม่ได้พามานะผมหลงมาพวกคุณจะมาอยู่ไหนกันเนี่ย
หนูว่าสร้างรถบ้านกันอยู่ดิ
โอ้
ใช่
อ้าวจุ๊บแจ้งโดนตีแล้ว
กัน ช่วยด้วยไอ้ปังช่วยด้วย
พี่นั่งดูทีวีอยู่คนเดียวพี่งงมากพี่เลยยกทีวีมาด้วยเลย
โอ้โห ไปดูดู
พี่ไม้ถ้าอย่างนั้นมาช่วยกันสร้างก็ได้ตอนนี้พวกเรากำลังทำแคมป์กันอยู่พี่ไม้ไปอยู่โซนไหนมาอยู่แดน8มาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมไปอยู่มุมนู้นเลย
เฮ้ย
คุกเหรอแลนแฟนคุกใช่ไหม
แกนแปดนั้นคุกนะ ขอให้อีเกียลงโทษคุณอย่างหนัก
<chuckles>
มันกำลังโดดอยู่นั่น
ช่วยด้วย
โอ้ยฉันต้องเรียก มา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 พี่แจงมานี่
แล้วทำไงอ่ะ
มันเดินช้าทุกใจต้องวิ่งหนีนะ
อ้า
เดินช้าอยู่
ผลักมันได้ปะ
เข้ามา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 
มันนึงมันนึงมันนึง
โอ้ยมันผลักไม่ได้วันนี้ผลักไม่ได้
ใช่หมอกผักไม่ได้
เออจริงด้วยคืนหมอกผังไม่ได้พี่กีดระวัง ไอ้ปางปางฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามา
ย่อย่อเอาย่อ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 
โอเค
เข้ามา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 พี่ไม้เข้ามาพี่ไม้
พี่ไม้เหลือพี่ไม้เร็วพี่ไม้
มันขวางมาแล้วมันขวาง
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ย่อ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 
เออ
ย่อ
โห
ย่อย่อ
เฮ้ยนี่รถเหรอเนี่ย
โคตรดีอะอย่างอบอุ่นเลยนี่แหละรถบ้านของเราแบบรู้สึกปลอดภัยมากอะแล้วก็มี
สุดยอดอ่ะ
ใช่
เตียงด้วยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีพวกของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ไงพวก
บรรยากาศมันเหมือน
มัน
ฮะ
มันเหมือน SCP 002 จังวะ
ฮะ
ไอ้กล่องนี่มันเนื้อ
เออสี
ไม่ใช่นะมันไม่ใช่กล่องเนื้อ
แดง แดงแดง
เฮ้ย ไอตัวพวก SCP อ่ะอีเกียมันอยู่ข้างนอกกันเต็มเลยแต่อยู่ในนี้ฉันว่าปลอดภัยมาก
มันเป็นรถ งั้นเราทำเป็นสองเตียงแล้วกันนี่
เราก็ต้อง
ๆได้วางเลย
หลบ
แต่เรามี 4 คนนะดิเราจะนอนกันยังไงอะ
เฮ้ย
ก
นี่
็
นอนหน้ารถไงสองคน
นั่งรถไงนั่งหลับ
เตียงสองชั้น อ่ะ
ก็ดีนะ
โอ้ยสองชั้นอย่างนี้ ก็เท่เลย
ใครสั่งใครสอนให้ทำสองชั้นนี้ไม่ได้ไม่เข้าใจ
ก็เท่เลย
ดูทำเตียงสองชั้นให้
สองชั้น หมอนทะลุด้วย
โอเค
อ่ะเตียงสองชั้น
หมอนทะลุกระจก
ใครนอนไม่ได้ตรงเนี้ย
ไม่นอนละกันขอนอนข้างล่างนะ
คือเวลานอน
เข้าไม่ได้
ตรงนี้
คือเวลานอนต้องนอนคุณครูนะแบบกอดเข่าตัวเองนอนอ่ะ
พี่แทนถอยก่อนดิหนูจะวางเตียงสองชั้นอ่ะ อ่ะเตียงสอง
ฉันพูดจริงๆนะว่าบางทีมันเตียงติดกันก็ได้ไม่จำเป็นต้อง2ชั้นหรอกฉันนอนตรงนี้แหละฉันขอจองข้างล่าง
โหเราจะเท่ออกพี่เตียงสองชั้น
ดูรุ่นแออัด เฮ้ยพี่อยากขึ้น
เข้าไม่ได้ด้วยตะกี้เข้าดิ
ยอดอ่ะ
พี่อยากขึ้นเตียงชั้นสองอะมันขึ้นไม่ได้
เข้าได้ที่ไหนอะ
ฮึบฮึบ ฮึบ
โอเคออกได้แล้ว
ว้าวสุดยอด
ต้นไม้เยอะอีกแล้วนะที่เนี้ย
เดี๋ยวเราค่อยปิดอ๋อที่มันเป็นป่า
ใช่
เออเราอยู่ในป่าไง
จำลองไง
ต้นไม้เยอะเนี่ยพักก่อนแล้วนะ
เอาทำแคมป์ไง
เอาก็มันยังอินอยู่เนาะ
<laughs>
ตอนนี้เราก็กำลังอินอยู่
อืม
ปาปาปารีบช่วยกันสร้างเหอะเฮ้ยแต่เราสร้างมานี้เนี่ยแป๊บเดียวก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะเราเอาพวกผนังต่างๆที่เป็นสีแดงมาประกอบกันนะคะส่วนตรงกระจกเนี่ยเอามาจากโต๊ะ
โอ้ยไฟไหม้
คือทำออกมาได้เหมือนมากเลยอะแล้วก็เป็นเชลฟ์ต่างๆเฮ้ยดู
อืม
ใช่
ดีอะ
เอ้ยมีห้องอาบน้ำอ่ะห้องอาบน้ำอ่ะ
เหมือนรถบ้านอยู่นะ
เนี่ยอันนี้คือหน้าบ้าน
ทำห้องอาบน้ำอยู่ข้างนอกดีกว่าพี่กิตเวลาไปตั้งแคมป์อะเขาจะมีห้องอาบน้ำอยู่ข้างนอกพี่กิตจัดการเลย
ใช่ ได้จัดไปเดี๋ยวทำส้วมด้วยเอาเป็นพิกัด
พี่กิดดูนี่
อะไรอ่ะ
นี่นะแล้วเราก็เอามากลับด้านแบบนี้เดี๋ยวนี่
อ่า
เราก็หมุนมา ให้มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยสวยนะเนี่ยแหละห้องอาบน้ำแล้วก็เอาผ้ามากั้นๆๆๆไว้
ไหนอะ
ห้องอาบน้ำมีสักห้องเดียวก็พอละมั้งนี่
ห้องเดียวเอ้ยได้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 
เฮ้ยเหมือนเลย
เอ
ได้ได้
อ แล้วอาบซูเนี่ยน้ำมันก็ตกลงมาเห็นเปล่าเพราะมันมี
โอเค
อ่า
ก๊อก
ได
แล้วก็เราก็ต้อง
อยู่ตรงนี้
้
มีห้องส้วมด้วยพี่กิตทำห้องส้วมด้วยนะ
จ้าได้จัดไป เฮ้ยเหมือนนี่อันนี้เหมือนเลย
บอกแล้วว่ามันเหมือนเชื่อยังเนี่ยแหละตู้อาบน้ำของเราพี่ก็เข้าไปอาบอย่างงี้นี่
ว่า
ใช่
เออเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาไว้ทำห้องส้วม
เนี่ย
เอาตรงนี้ปางเดี๋ยวฉันวางให้ หลบนะ
ฮะเธอวางพื้นแบบพื้นเต็นท์ไว้ก่อนก็ได้
นี่
มันดูไม่เป็นกระโจมเลยอะแต่ก็ได้อยู่
แล้วนึงเดี๋ยวไปเอาไฟ
ว้าว
เออ
มาให้ตอนนี้ไฟมีเยอะ ถ้าขอติดไฟในเต็นท์ด้วยละกันตอนกลางคืนนะถ้าเราไปแอบอยู่ข้างใต้เต็นท์น่ะมันจะได้ดูไม่มืดจนเกินไปเนาะ
ได้เลย
นี่พี่ต้อง ในเต็นท์เนี่ยเขาต้องมีต้องตั้งเสาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันค้ำไม่ได้
ได้เลยพี่กิตโอ้โอ
นี่ไงเหมือนไหม้
โอ้ยมืดมืดเกินปุยมุ้ย
เข้าไป
มันเป็นเต็นท์หลอกน่ะ
ไม่
เออพี่กิตทำอะไรอะเอาไปไหนอะ
ฮะจะเป็นพวงมาลัยรถไง
จะทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันกำลังทำเตาบาร์บีคิวนะสิ เฮ้ย โอ้เราเมาส์กันยันเช้าเลยนะเนี่ย เนาะพี่กิตเนาะพี่ไม้เนาะ
ใช่
มาร์ชเมลโล่เหรอ
เมาส์งงๆเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะ
ถ่านใช่ไหมเนี่ย
แกทำถ่าน
ผ่าน
ถ่านก้อนเดียวลูกใหญ่ๆ
ก้อนเดียวอยู่ยาวนั่นน่ะ
เดี๋ยวสิ
อ๋อต้องรอเสร็จก่อนรอเสร็จก่อน
นี่ไงมันมีเสาอันนี้มันเสาอะไรนะ
เฮ้ยเสาผมทำอันนี้อยู่ไอ้เต็นท์ไงไม่ใช่เขาเรียกว่าเต็นท์นะเขาเรียกว่ากันศาสตร์อะ
โอ้
อ๋อกันศาสตร์
พี่กิตทำกันศาสตร์แบบมีจินตนาการ
เอาอีกเสาหนึ่งเป็นธงปักที่ว่าเขตแดนเรา
ทำไมต้องพูดคำหยาบกันด้วย
ฮะ
อ้าว เอ๊ะ
กันศาสตร์กันฝนศาสตร์กันฝนศาสตร์
อ่านี่
อ๋อแล้วไปแล้วไปแล้วไป
กันฝนศาสตร์
ไม่สวยเลยแป๊บนึงนะ
ครับ
นี่ แล้วก็เอามัชเมลโล่เสียบไม้ หนึ่ง แล้วก็สอง
มัชเมลโล่เรืองแสง
ครับ ใช่แล้วล่ะมันกำลังเผาไหม้ยังไงล่ะ
เออสวยสวยสวย
กินเข้าไปนี่เป็นนีออนไหม
มัชเมลโล่หรือลูกชิ้นหมูเนี่ย
มัชเมนหมูโลก
มัชเมลโล่เอ็นหมู
โอเคเนื้อก็เสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วอู้ เพราะปาร์ตี้นะเนี่ยเหลือของพี่กิตอะไม่ยอมมาทำมัชเมลโล่อดกินแน่
เอ้ยใจเย็นดิพี่ทำไฟให้อยู่
โอ้ หนูทำไม้พี่กิตตกลงไปในกองไฟ
เฮ้ย
แต่ว่าหนูหยิบขึ้นมาทัน
แล้ว
อดกินเลยพี่กิตอดกินมัชเมลโล่
มัดเป็นโล่อะ เสียบ
ดีนะเนี่ยหยิบขึ้นมาทันไม่งั้นน่ะไหม้แล้วเนี่ย
ไม่
เกือบ ใช่เกือบไม้ไหม้แล้วเนี่ย
ถ้างั้นเราพาชมกันเลยไหมว่าแคมป์ไฟของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ได้ครับเริ่มจากตรงนี้เลย
อุ้ยธงน่ารักอะดูดิ
เอ้ยธงกล้วย
ตรงนี้นะคะเราจะมีเสาธงสีแดงปักอยู่ซึ่งสัญลักษณ์ของพวก
<laughs> ผมน่ารัก
ธงกล้วยไงล่ะ
เราก็คือจะเป็นรูปกล้วยอ้าว
เอาแล้วใครกินกล้วยไปแล้ว
อ้าว กล้วยหาย
พี่กิต
เฮ้ย
คายออกมาเลยนะ
ใครเหรอ
โอ้
โอ้
หายไปแล้วอะ โอ้โฮ พวงกล้วยเราหายไปเลย
คนบาป กล้วยหาย
อุ๊ยน่ารักนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น
อ่ะถูกแล้ว
เออ
ส้วมมา
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เป็นธงโคก
ตรงต้นบล็อกก็ได้
ตรงโค้งนะ
เอาธงโคกกันธงโคก
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ไหน
ตรงนี้จะ
ไหน
ไหน
เป็นโซนที่นั่งแคมปิงกินข้าวกันนะคะก็จะมีข้าว
เฮ้ยนั่ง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 
ฉันกินก่อนเลยอันหนึ่งเดี๋ยวฉันว่าฉันโดนแย่งแน่ฉันเอา2อันด้วย
เอ้ย
ฉันมีอยู่แล้ว
ขอหนึ่ง อ้าว
แล้วกินโชว์ด้วย
ฉันเป็นคนหยิบมาวาง
นี่
ฉันกินสองอันละกันฮะมอม
ฉันวางให้เพิ่มไปด้วยอะ
อ้าว
เอา
สุด
กินด้วย
สุดยอดเลยครับ
มากิน
เรากินกันหมดละ
มื้อเช้ากัน
อันนี้คือปาร์ตี้ของพวกเรานะคะ แล้วพอมาตรงนี้เนี่ย
งบ
อันนี้จะเป็นปาร์ตี้รอบกองไฟ ที่เราสามารถนั่งแล้วก็ปิ้ง
อืม
ว้าว
Marshmallow ได้ Marshmallow ตรงนี้เนี่ยก็คือแบบเรืองแสงแล้วนะ เพราะว่าปิ้งนานไปหน่อยนะคะทุกคน
ใช่มันจะสุกแล้วมาดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นเตาบาร์บีคิวครับ
ใช่
เอ
How to present มากอันเนี้ยเพราะ
มี
อสุด
ว่าข้างล่าง
เบคอน
มีถ่านด้วยมีถ่านสีดำเป็นถ่าน
อันนี้ดูสวยนะเนี่ย
charcoal จุดไฟอยู่นะคะส่วนข้างบนเตาเนี่ยจะเป็นเบคอน
โอ้
โอ้
น่ากินมากอ่ะหิวข้าวเลยนะตอนเนี้ยในชีวิต
อืม
ใช่เห็นแล้วอยากหิวข้าว
จริงอ่ะ
มันไม่ได้เหมือนเบคอนนะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนหมูแผ่น
เลย อะไรอะ เออก็จริงอะแต่คิดว่าเป็นเบคอนแล้วกันฉันทำได้แค่นี้แหละอืม
อืม
คิดซะว่าหมูแผ่นมาย่างนะ
แต่มันก็ มันก็น่ากินอยู่
เอาหมูแผ่นก็ได้ เอาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้ส้วมไอ้ปางทำฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เออ
มันเป็นที่นั่งข้างในพี่
เอาพี่เอา ตอนแรกพี่วางเก้าอี้แล้วอันนี้มาเสริมเข้าไปไงเป็นที่นั่งเข้าไป
อ๋
อืมใช่ใช่
อ่า
อแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะเป็นห้องอาบน้ำที่จะใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะสลับกันใช้นะไม่ใช่เข้าด้วยกันนะ
เฮ้ย tag team เข้าไป
อันนี้นี่นี่ให้พี่กิต present นั่นข้างหน้านี้ดิคืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นลูกตาหุ่นยนต์นะครับผมสองอันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่มันคือไฟ
ว่า
มันคือไฟรถแล้วก็นี่ครับผมเป็นรถตาฉลาม
รถตาฉลามด้วย
ใช่ยี่ห้อฉลาม
อยากย่อมันอะ
ฉลามฉลามขาว
ขอย่อมันได้ปะ
เออย่อน้องหน่อย
โอ้โฮน่าเกลียดกว่าเดิมอีก
ไม่นะมันเหมือนไอ้นี่แล้วอะเหมือนตารถอะแบบแพงๆหรูๆอะ
จากัวเหมือนจากัว เอะ
เออ
นี่รถตาฉลาม
อันนี้ตาชาร์ก
น้องเหมือนน้องมีสิว สิวหัวหลาม
นี
โอเคต่อ่ไปก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นทั้งพวงมาลัยรถนะคะมีที่นั่งคนขับแล้วก็จะมีตุ๊กตาหน้ารกเป็น
นี่
นกที่เจ็บปวด
นกเพนกวิน
นก ปุด
น้องที่เจ็บปวดอะ
นกเพนกวิน
มาดูข้างในรถกันดีกว่าค่ะ มีอุปกรณ์การใช้แบบอำนวยความสะดวกนิดๆหน่อยๆนะทุกคนอาจจะมีทั้งตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังอยู่ที่เคาน์เตอร์นะ
อุ๊ย
เตียงนอน
ว้าว
ครับผม
ก็จะมี 2เตียงเอาไว้แบ่งกันนอนตู้เสื้อผ้านิดหน่อยแล้วก็ที่แขวนของ ตรงนี้เนี่ยคือดีมากเลยนะมันเป็นแบบว่าเหมือนมีพวงมาลัยที่พี่กิตทำนะคะ
อ่า
ใช่
มันมีที่ชงกาแฟป่ะมันมาตั้งแคมป์มันต้องกินกาแฟนี่
ไม่มีอ่ะ
โอ้สงสัยต้องชงสดชง drip นะ
ใช่ชงดริปเอาเอง
ใช่ต้องใช้แก้วแล้วก็ใช้ไหแล้วก็ชงแล้วก็ใช้แบบสากบดไม่
โอ้โห
แต่เต็นท์ตรงนี้น่ารักมากเลยนะเนี่ยก็คือถ้าเราไม่อยากนอนข้างในก็คือมานอนข้างนอกได้มานอนในเต็นท์สี
โอ้โห
เออ
ส้มนี้นะคะ
ไหนลองเข้าเต็นท์สิ
เข้า
อ่าใช่ไหม
เข้า
ไม่ได้
เข้า ไม่ได้
<laughs>
มันเป็นเต็นท์แบบจำลอง
ส่วนข้างหน้าเนี่ยเรามีแบบกันสาดด้วยเวลาเราออกไปเที่ยวไหนเราต้องหลบฝนเนี่ยเราก็มานั่งหลบตรงนี้ได้
เออดีดีดี
เออแค่เลื่อนโต๊ะเข้ามาเองสวยมากเลยอะฉันชอบอันนี้มากๆ
โอ
ก็หายเบื่อไปได้อีกช่วงนึงล่ะอะเราก็ปาร์ตี้กันที่นี่แหละเนาะทุกคน
้
ใช่
ยกไป
และครั้งนี้นะคะเราก็ได้สร้างสำเร็จแล้วนะคะกับปาร์ตี้เป็นบ้านแคมป์นะคะแล้วก็มีรถบ้านที่แสนจะน่ารักสีแดงแบบนี้ด้วย
เย้
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะใครอยากเห็นเราสร้างอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปของพวกเราได้เลยนะคะที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆหรือว่ามีการไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูพวกเรากันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยเนาะส่วนครั้งนี้พวกเรา4คนคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บายบา
ย
บ๊ายบาย
ย
ฉันกำลังย่างตัวเอง
เช่นี่
โอ้ยพี่ไม้
โอ้ไม่เอาอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวพี่ตุ๊กตา
พี่ไม้ไม่อร่อยอ่ะโอ้โหเหม็นเหม็นหืน
เป็นหืด
เออ